อดีตคู่ขวัญอั้มพัชราภา เชื่อว่าหลายคนก็ต้องเคยได้ยินชื่อเสียงของเขาคนนี้กันบ้างอย่างแน่นอน สำหรับอ้นรติพงษ์ภูมาลี จำได้กับอดีตพระเอกคนดังแห่งช่องเจ็ดสีอ้นรติพงษ์ภูมาลี คู่จิ้นคนแรกของอั้มพัชราภาชัยเชื้อ ในละครเรื่องพลับพลึงสีชมพูเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่ในอดีตเคยได้ฝากผลงานแสดงไว้อย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นละครหลังข่าวอย่างพลับพลึงสีชมพู ดุจฟ้าไร้ดาว และนางสาวส้มหล่น รวมไปถึงละครพื้นบ้าน หรือละครจักรจักรวงวงอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกราะกายสิทธิ์ เทพสามฤดู อุทัยเทวี ยอพระกิน และอีกมากมายกันที่เจ้าตัวอ้นรติพงษ์ในวัยหลักสี่จะค่อนข้างหายไปจากวงการบันเทิง แต่ยังคงมีผลงานให้เห็นอยู่ประปราย โดยก่อนหน้านี้อ้นก็ได้มีโอกาสผันตัวไปทำงานเบื้องหลังอยู่ในช่วงหนึ่ง ล่าสุดได้หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงไปหลายปี หนุ่มอ้นก็ได้เปิดตัวลงเล่นการเมืองท้องถิ่นและลงสมัครเลือกตั้ง เป็นนายกเทศมนตรีคลองมะเดื่อ อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาครค่ะ ที่เพิ่งเลือกตั้งกันไปเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา แม้จะพลาดตำแหน่งแต่ก็ยังทำงานการเมืองท้องถิ่นต่อไป และปัจจุบันสังกัดอยู่พรรคภูมิใจไทย โดยเข้าร่วมกับพรรคเมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานี้อีกด้วยค่ะ